อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อมาพบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งในช่วงตอนหลังหวยออกเนาะวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า นะฮะก็นะครับผลรางวัลนะครับก็ออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับก็ ออกมาที่นะครับหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง และเลขท้ายสองตัวนะครับออกมาที่ศูนย์หกนะครับทุกท่านก็ถือว่าศูนย์เนี่ยมาทั้งบนมาทั้งล่างเลยเนาะถ้าใครนะสอบผ่านหรือรับโชคในงวดนี้ขอแสดงความยินดีด้วยปรบมือให้เลยนะครับทุกท่านก็บนเนี่ยออกไม่สวยเลยนะครับศูนย์หนึ่งสองเรียงกันนะก็ออกไม่สวยเนาะส่วนหกศูนย์นะครับก็ถ้าใครนะเล่นก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะส่วนตัวแอดนะครับก็เล่นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเป็นเลขดังด้วยนะก็น่าจะมาศูนย์เจ็ดเนาะถ้ามาศูนย์เจ็ดเนี่ยนะก็ได้เฮกันทั่วหน้าเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครนะที่ผิดหวังหรือสอบตกนะครับก็ต้องส่งกำลังใจนะครับไปยังผู้ที่สอบไม่ผ่านหรือผู้ที่ผิดหวังเนาะนะครับไม่เป็นไรนะครับดวงท่านอาจจะยังไม่ถึงนะครับงวดหน้านะก็อาจจะปังๆก็ได้นะครับพักสิบห้าวันนะครับวันที่สิบหกนะฮะร้อยคูณร้อยนะครับทุกท่านเอาละนะฮะในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะข้อมูลมาเร็วนะครับแอดก็จะมาอัปเดตให้เร็วเหมือนกัน นะครับในคลิปนี้นะฮะทันใจวัยรุ่นเนาะก็จะมีข้อมูลของเลขกำลังวันอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์หรือแอดปัญญาที่รู้จักกันนะครับเลขดับและเลขเด่นเห็นชัดผังเลขนะครับอาจารย์เรือใบนะครับชุดสามตัวโต๊ดนะครับของดาวบนฟ้าเนาะแล้วก็มีข้อมูลของหน่วยล่างแอดหลวงปู่ชัยด้วยเหมือนกันนะครับเอาละไม่รีรอแล้วก็ไม่รอช้านะฮะก็เรามาเริ่มที่สูตรแรกของเราเลยเด้อ ซึ่งสูตรแรกของเรานะครับเป็นสูตรหน่วยบนนะครับหน่วยบน สูตรใหม่เนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็ใช้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะครับ ก็เข้าไปที่สองเนาะหลักหน่วยของสามตัวบนนะครับบนเนี่ยออกมาที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับมาดูงวดใหม่เนาะวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับเข้าสู่งวดใหม่แล้วนะครับอย่าจมปักอยู่กับงวดเดิมนะครับสู้ต่อกันใหม่ในงวดหน้านะครับก็จะมีเลขศูนย์เลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าและก็เลขหกนะครับทั้งหมดก็หกตัวหกหางหกชุดด้วยกันนะฮะใครที่ติดตามนะครับของแอดสามารถนะครับก็เซฟข้อมูลเอาไว้รับชมเป็นทางในงวดต่อไปเนาะขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นชุดของเลขดวงดีเนาะแอดดวงดีนะครับสูตรนี้เป็นสูตรสิบบนระยะสั้นนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดไปเข้าหลักหน่วยบนแทนคือสองนะครับถ้าตามสูตรนั้นถือว่าให้ผิดพลาดนะครับมาแก้ตัวใหม่งวดหน้าวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบห้านะครับก็จะมีเลขหนึ่งเลขสี่แล้วก็เลขแปดเนาะชอบเลขไหนนะครับก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูก่อนนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดดวงดีด้วยเนาะอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรเด่นบนและเด่นล่างสามตัวมาทั้งบนทั้งล่างนะครับว่าที่ผ่านมานะฮะก็เข้าไปที่หนึ่งแล้วก็สอง หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับบนเนี่ยออกมาที่ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับทุกท่านมารับชมงวดใหม่นะฮะก็จะมีเลขห้าเลขหกแล้วก็เลขเจ็ดเนาะเด่นทั้งบนแล้วก็เด่นทั้งล่างแอดดวงดีอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ที่ติดตามเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดดวงดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นชุดเลขเด่นสิบหน่วยล่างนะครับทรัพย์ทวีอ่าทรัพย์เศรษฐีเนาะขออภัยนะฮะทรัพย์เศรษฐีนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มเต็มไปที่ศูนย์หลักสิบนะครับของสองตัวล่างเนาะมารับชมงวดใหม่วันที่หนึ่ง มิถุนายนหกห้านะครับมีเลขเด่นสิบหน่วยล่างคือหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับอ่าก็หนึ่ง สองหรือสามจะมาล่างนะฮะติดตามกันเด้อของทรัพย์เศรษฐีขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นชุดเลขเด่นบนนะครับสูตรที่สอง ของอ่าหนุ่มขอนแก่นหรือน้องเฟย์นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าเดินดีไม่แพ้ใครเลยงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่สองนะฮะผมเข้าไปที่สองหลักหน่วยของสามตัวบนเนาะมารับชมงวดใหม่นะครับเลขเด่นบนหนุ่มขอนแก่นเนี่ย วางมาที่เลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วก็เลขสองนะครับอ่าหนึ่งกับสองหรือศูนย์จะมาหลักไหนติดตามกันเด้อนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มขอนแก่นน้องเฟย์ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่อไปนะครับเป็นชุดเลขเด่นสิบหน่วยล่างจากแอดมินโฮนะครับแอดมินโฮเนี่ยก็เด่นล่างสองตัวแม่นเลยนะไปที่หกหลักหน่วยของสองตัวล่างเนาะล่างเนี่ยออกมาที่ศูนย์หกนะครับ งวดใหม่นี้วันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับเลขเด่นล่างคือสองแล้วก็หกอีกแล้วนะฮะหกจะมาเหมือนเดิมหรือจะมาแค่สองติดตามกันนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากสิบหน่วยล่างแอดมินโฮด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นสิบหน่วยบนสายแข็งจาก อินทรีพระเนจรเนาะซึ่งหลังจากที่ให้เข้ามาแล้วเนี่ยหลายงวดเลยนะฮะแต่สถิติงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะนะครับ อ่าก็มาแก้ตัวใหม่งวดหน้าวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบห้านี้นะครับเลขเด่นสิบหน่วยบนมีห้ามีหกมีสอง แล้วก็มีแปดนะครับสี่ตัวสี่หลักด้วยกัน อินทรีพระเนจรนะครับใครที่รอชมอยู่นะฮะเซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นสูตรวิ่งล่างหรือเด่นล่าง จากดาวบนฟ้านะครับซึ่งดาวบนฟ้างวดที่ผ่านมาสูตรนี้ถือว่าให้หลุดนะครับผมหลุดถือว่าหลุดเข้าก็ถือว่าเข้าเนาะชื่นชมนะครับทุกท่านซึ่งมาดูงวดใหม่เนาะวันที่สิบ อ่าวันที่หนึ่งเดือนหกทับหกห้านะครับเด่น ล่างมีเลข เลขสองแล้วก็เลขหนึ่งเนาะสองตัวด้วยกันนะครับชอบเลขไหนก็จัดได้เลยนะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งของดาวบนฟ้านะครับสูตรนี้ก็ให้เข้าเนาะ นะครับอีกสูตรหนึ่งที่ให้เข้านะครับงวดที่ผ่านมาเข้าหกหลักหน่วยล่างนะครับมาดูงวดใหม่ก็จะมีเลขหกและก็เลขศูนย์นะครับวันที่หนึ่งทับหกทับหกห้างวดหน้านี้นะครับเลขหกและก็เลขศูนย์นะครับ และก็อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรเลขวิ่งล่างเหมือนกันนะครับผมวันที่ หนึ่งทับหกทับหกห้าเนาะ ก็ให้มาที่เลขห้าและก็เลขหกนะครับผมสูตรนี้นะฮะถ้าใครติดตามอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูเลยนะครับชอบสูตรไหน นะฮะจัดได้เลยเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากดาวบนฟ้าเลขเด่นล่างด้วยนะครับทั้งสามสูตรเนาะ แล้วก็มาดูต่อนะครับที่ข้อมูลจาก ดาวบนฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นชุดสามตัวโต๊ดนะครับบนงวดที่ผ่านมานะครับเข้าเต็มๆไปที่ศูนย์หนึ่งสองแต่เป็นชุดตรงๆเลยนะครับทุกท่านเนาะ มารับชมงวดใหม่นะครับแอดเพิ่งเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกนะฮะถ้าใครติดตามอยู่ นะก็มาเซฟข้อมูลเอาไว้พร้อมกันนะครับวันที่หนึ่ หนึ่ง มิถุนายน หกห้า นะครับสามตัวบนทั้งหมดก็สิบชุดด้วยกันเนาะมี สอง สาม ห้า สอง สาม หก สอง สาม เจ็ด สอง ห้า หก สอง ห้า เจ็ด สอง หก เจ็ด สาม ห้า หก สาม ห้า เจ็ด สาม หก เจ็ด และ ห้า หก เจ็ด นะครับทุกท่านค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับจากดาวบนฟ้าสูตรชุดสามตัวโต๊ดบนนะครับอขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับต่อไปนะครับมารับชมที่เลขดับอีกข้อมูลหนึ่งเนาะที่แม่นหรือให้ผ่านมาแล้วเนี่ย สถิติไม่ธรรมดาเลยนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้มาที่เลขดับสิบบน คือเก้านะฮะก็บนเนี่ยออกมาที่ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็ผ่านนะครับมารับชมงวดใหม่วันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับเลขดับสิบบนคือหกนะครับทุกท่านเลขดับสิบบนคือหกนะ นะใครที่เป็นสายดับลดต้นทุนนะครับก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์จิระนันท์เจ็ดแปดเก้าด้วยนะครับ มาดูต่อที่ข้อมูลของอาจารย์เรือใบนะครับอาจารย์เรือใบเนี่ยก็หลายท่านนะก็อาจจะติดตามกันอยู่ผลงานก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเลยนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่หนึ่งนะครับหลักสิบของสามตัวบนนะครับโอ้โห ก็สถิตินะฮะเดินดีอยู่นะครับงวดหน้านะฮะวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะฮะเลขเด่นบนคือสอง สี่แล้วก็เจ็ดนะฮะถ้าจะให้ดีก็กันหลักอ่าก็กันล่างไว้ด้วยเลยนะครับผม สอง สี่แล้วก็เจ็ดจะไปลงล่างไม่แน่นอนนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เรือใบด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยล่างจากหลวงปู่ชัยนะครับหลวงปู่ชัยงวดที่ผ่านมานะฮะก็เข้าเต็มๆเนาะไม่จกตานะครับเข้าก็ถือว่าให้เข้าเนาะเข้าหกไปที่หลักหน่วยล่างนะครับเต็มๆมาดูงวดใหม่วันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับก็จะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดเนาะทั้งหมดก็เจ็ดตัวค่อนข้างเยอะเลยนะครับสมาชิกก็ลองหาเลขดับหรือเลขเด่นมาลองคัดชนกันดูเนาะ นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลวงปู่ชัยด้วยหน่วยล่างนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่อไปนะครับเป็นชุดข้อมูลของ เลขกำลังวันอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์หรือแอดปัญญาที่รู้จักกันนะครับสำหรับแอดปัญญาเลขกำลังวันเนี่ยเข้าเต็มเต็มวันจันทร์เนาะนะครับไปที่สอง หนึ่งแต่เป็นตัวกลับของสองตัวบนนั่นเองนะครับมาดูงวดใหม่เนาะวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ ซึ่งในงวดหน้าเนี่ยเลขออกวันพุธนะครับวันเกิดแอดเลยนะครับอ่าก็จะมีเลข สี่ หนึ่ง เก้า แปด สอง เจ็ด หก สอง แปด ห้า และ หนึ่ง หก นะครับตามนี้นะฮะวันพุธงวดหน้านะครับติดตามไว้ดีๆนะฮะจากอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์นะครับแอดปัญญาเนาะขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่อไปนะครับจะเป็นเลขดับผังเลขพร้อมเด่นเห็นชัดนะฮะหลายท่านก็อาจจะ คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับเพราะว่าทุกๆงวดนะครับแอดก็จะนำมาแบ่งปันให้ทุกๆงวดเลยนะครับงวดที่ผ่านมาผังเลขนะครับดับถือว่าเอาอยู่เนาะ ให้มาที่เลขดับบนคือแปดนะครับบนเนี่ยออกมาที่ศูนย์ หนึ่ง สองผ่านนะครับนอกจากนี้นะฮะเด่นเห็นชัดก็เข้าเหมือนกันไปที่หกหลักหน่วยของสองตัวล่างนะครับเต็มๆนะฮะทั้งเลขดับแล้วก็เลขเด่นเลย มาอ่ามาดูงวดใหม่เนาะวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ มาเริ่มที่เลขดับเนาะเลขดับเนี่ยวันที่หนึ่งนะครับก็จะมี เก้าตัวเดียวนะครับผมเลขดับคือเก้าบนทุกๆหลักผังเลขนะครับ ก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูเลยนะครับส่วนใบนี้เป็นเลขเด่นเห็นชัดหรือปกผังเลขนะครับขนมจีนเนาะงวดนี้เนี่ยฮะก็คือเลขหกแล้วก็เลขสองอีกแล้วนะครับผมเลขหกมาอีกแล้วนะฮะก็ติดตามกันเนาะว่าจะมาบนหรือมาล่างนะครับถ้าตามสูตรนั้นนะฮะ ทั้งบนทั้งล่างนะก็มีโอกาสเข้าเหมือนกันนะครับอขอขอบคุณข้อมูลจากผังเลขทั้งเลขดับแล้วก็เลขเด่นด้วยนะครับผม เอาละสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะเพิ่งเริ่มต้นงวดใหม่ ใจเย็นนะครับทุกท่านเนาะถ้าใครมีคำถามหรือนะฮะอยากให้แอดนำของอาจารย์ไทยมาลงให้นะครับก็คอมเมนต์บอกแอดได้เลยนะฮะแอดก็เข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปหาข้อมูลมาให้ในคลิปหน้าหรือคลิปถัดตัดไปนะครับก็ใครผิดหวังสู้กันใหม่นะครับผมอ่าก็ดวงในงวดนี้อาจจะไม่ใช่ของเรานะฮะงวดหน้าอาจจะเป็นของเราปังปังเฮงเฮงสามตัวบนเลยก็ได้นะครับก็คลิปนี้เป็นเพียงคลิปแรกเนาะนะฮะก็ติดตามในติดตามในคลิปต่อไปว่าจะมีของท่านไหนที่จะมาลงให้อีกนะฮะติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ